สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งเทคนิค เฮ็ดจั่งใดสิให้พริกมันติดผลดกครับ เป็นเคล็ดลับง่ายๆหลายคนอาจสิยังบ่รู้ แต่หลายคนอาจสิรู้แล้ว วิธีการเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวผมสิ บอกครับ อันดับแรกครับ ถ้ามันเกิดขึ้นมา ทรงพุ่มแบบนี้แล้วต้นมันน้อยแล้วครับนี่อย่าเฝ้าให้มัน มีหมากมีผลครับ เราต้องเด็ด ตัวนี้ออกครับนี่ดอกมัน เด็ดตัวนี้ออกเบิดทุกอัน ทุกดอกเลยครับนี่ เพราะว่าเฮาบ่ต้องการ เฮาต้องการให้ต้นมันใหญ่นะครับ เมื่อต้นมันใหญ่แล้วทรงพุ่มมันก็สิแตกออกครับ ทรงพุ่มตัวนี้มันก็สิแตกขยายออกเรื่อยๆแล้วหมากมันผลมันนี่เฮา ค่อยสิเก็บไว้ที่หลัง อันนี้ผมก็เด็ดไปหลาย หลายแล้วครับนี่ อันนี้ก็ห้อยเด็ดอันนี้ก็เด็ดแล้วครับนี่ เพราะว่าถ้าเฮ็ดตามนี้นี่พริกมันจะดกครับ พริกขยายทรงพุ่มแล้วก็ดกดี ดกดีแล้วก็ได้ผลครับ แต่ก็อย่าลืมใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีนิดนึงครับ เพื่อการเจริญเติบโตของมัน ของต้นพริก ถ้าผู้ใดเฮ็ดตามนี้รับรองรับประกันครับ พริกดกแน่นอนครับ เพราะว่าผมเฮ็ดทดลองมาหลายปีแล้วครับมันได้ผล ก็เลยนำมาบอกต่อให้ เฮ็ดเบิ่งครับผู้ใดบ่ทันได้เชื่อ บ่ได้เคยเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งครับ ได้ผล 100% ครับ รับรองพริก ลูกดก ต้นมันสิขยายออก ทรงพุ่มสิใหญ่ขึ้นแล้วก็ ผลผลิตก็สิหลายครับถ้าผู้ใดปลูกขายเฮ็ดวิธีนี้ก็ได้ครับ รับประกันครับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆของการปลูกพริกเฮ็ดให้พริก ดก บ่ยากครับเทคนิคส่ำนี้แหละครับ